โอเค เป็น final round งานแข่ง แวนการ์ด V ไฟ นะคะ ระหว่าง รอยัลพาลาดินกับ ลิงโจ๊กเกอร์นะ รอยัลสายอะไรเอ่ย
อ่าซิงเซเวอร์กับจิโร่ไนท์ครับ
อ๋อโอเคซิงเซเวอร์จิโร่ไนท์ลิง
อันนี้ Chaos ผสมไม่ใช่อ่ะ
เคออสเมสยาโอเค ไปดูกันเลย
โอเคครับ
อะไรไหม
ครับ อ่า
จะเล่าเป็นกัน
<coughs> นีออนไม่ใช่อ่ะ <laughs>
อืม บ้ากัน
เอ้ยก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อนดอดอ
เริ่ม คุณเริ่มก่อนไง
ไลท์ดอ
ไว้ครับ
สกิลเมื่อเข้าช่องแวนเอามือมาล็อก มันเยอะไป
มัน
ได้จวด
ว่าแล้วชอบเหลือเกิน
จบเทิร์น
อืมอ๋อ
อ่า <laughs> เขียว
ดอ และเป็นยูนิส
อ่ะ
สกิล
อ่าก็เอามือใบสอง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ใบ
แล้วก็เอา ควิกชิลขึ้นมือ
อ่า
อะไรนะ
เข้าเลย
ยูนิสตีแวน
แล้วก็อ่ะ อีกตัวเริ่มครับส่วนหนึ่ง
ดอทิกเกอร์พลังแวน
อ่า สกิลครับ
อ่ะผมตัดแล้วครับ
เขาหนึ่ง โอเค
อ่า
มันรู้ คอคอ
เจอทุกทีอ่ะไม่รู้ได้ไงน่ะ
ตีแวนฮิตเทค
บวกหมื่น
บวกหมื่นทั้งเทิร์นด้วย
อ่ะ no guard ครับ
นั่นเช็คไม่มี
โอเค
มันลงมา อีกแล้ว
first damage check ครับ no trigger
หมื่นสาม
second damage check ครับ no trigger
จบเทิร์นเฮ้ย จริงๆสองสาม
เนี่ยครับ stand draw
บลัสเตอร์เบรดซีเกอร์
ไล่ครับโนเกล skill ลงสนาม
รีไทายออก
soul blast หนึ่งครับ counter blast หนึ่ง
ใช้งานสกิล
search การ์ดชื่อ
อืม
รีไทายออก
โนเกลหนึ่งใบมาแปะในมือ
โอ้โห
search การ์ดกระดิ่งครับโน
คลิกพื้นฐานเป็นสอง
อ่า
อ่า เอาเลยแล้วกัน หนึ่งหมื่นสองคี
ผมเข้าเลยครับ
สองคีนะ
สองคีเข้าเลยครับ
โอเคกับกล้อง
เอาเหรอ
แน่นอน
กันไม่ได้หรือเปล่า
นี่เข้าเลยนี่คนดูสิเนี่ย
หยิบ damage เพิ่มหนึ่งใบขึ้นมือ
เสร็จแล้วไปดูคลิปด้วย เข้าเลยครับ เข้าเลย
ถ้าเป็นได้ไม่ไม่ไม่ได้เดียวได้เดียว
โอเค ตอนนี้ผมทำปัดห้าพัน
อ่าอันนี้จะหลอกนี่เมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวค่อยมาเล่นตัวทีหลัง
เปิดล็อกเลยครับเปิดล็อกเลย stand and draw
พอครับแบ็คเรียนยาพีเอลครับ skill counter blast หนึ่งครับหยิบ damage zone หนึ่งใบขึ้นมือ damage check ครับ
ไลท์ครับ
critical trigger ผลทั้งหมดตกกับยา พีเอล
Chaos Breaker Dragon
อ่า
มาเล่น
คอลงมาครับสกิลครับ
ปัดหนึ่ง
Counter Blast หนึ่ง
แล้วก็ skill คนนี้เมื่อกด skill ปัดอีกสามพัน
โอเค
ขอกิฟได้ไหมอ่ะ
อ่ะพันเล็กไปแล้วครับนี่
ไม่ค่อยอยากให้
มีตัวล็อกอยู่เนี่ย
โอเค
สกิล Chaos
สวย
ล็อกเลย
โอเคอันนี้แปะ damage เหมือนเดิม
หนึ่งกิฟต์ด้วย อ่า
พอครับ เมจิเนสแองโจ อ่ะ skill นี้ต่อ damage zone หนึ่งใบปัดหมื่นตอนนี้เขามี damage zone สองใบเขาปัดหมื่นหนึ่ง แล้วก็ skill คนนี้จาก damage zone แวนที่ชิป
สองหมื่นสาม
skill แถวหน้าปัด
อืมมันสองสามได้ยังไงวะ
อืม
กันสองห้า
สองหมื่นสาม
vanguard โจมตี หมื่นสี่
เข้ามา
vanguard
First check Second check draw พลังข้าง จั่ว
คิวพลังแวน
drive check ครับ no trigger
สองหมื่น
เอา
อ่า
คนนี้ตีหมื่นเจ็ดบวกหมื่น
กันเลย
ผ่าน
ห้าหมื่นห้าสองหมื่นสอง
เขียวสามใบขึ้นมาทำไม
โอเค สิบสองบวกหมื่นสองสองสอง
โคตรแย่เลย
ซีเกอร์
สองบวก
ไม่มี
ซิงเซเวอร์
ห้า
ตัวเล่นเลย
ดากอน
อ่า
สองเจ็ด
อิมาจินาริกิ
อืม
ฟอร์ดไว้
ใช่ไหม
อืม
โอเคสองเจ็ด
เคาน์เตอร์บาร์ใช้งานสกิลของซิงเซเวอร์
สองเจ็ด
โอเค
โอเค
ซูพิยาคอ อ่าบาร์เตอร์เบสซีเกอร์
โอเค อยากกันนะ แต่ปล่อยดีไหมเนี่ย
อืม ใช้งานสกิล
อืม
รีไทออก
โอเค
ซิงเซเวอร์คีเป็นสอง สามหมื่นสาม
ขีเป็นสองด้วย
ใช่
โอ้โห perfect guard
ทวินได้
คนนี้ยืนหมื่นเจ็ดนะครับ
เฟอร์เช็ค คี
เอา
อื
จากคนนี้คนนี้เขาไม่เขา
ปล่อยแตกแล้วนะ
ม
ปัดข้างเพื่อนนะครับ
ปล่อยแล้ว
เปิดล็อกมา ยิงสองเลย
ไม่หมื่นครับคนนี้ยืนแค่เก้าพัน
เอามาร์กออกด้วย
ปล่อยครับ
จวดสอง
ไม่ป้องกันครับ
มือมีเท่าไหร่นะ
First damage check ครับ no trigger Second damage check ครับฮิว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮิวได้หนึ่ง damage ถูกป่ะฮิวได้ส่งพลังทั้งหมดให้แวนการ์ด เนี่ยครับ
เจ็ดใบด้วย
Stand and draw ครับ
อืม
ไรครับ เริ่มไนเปอร์โนเกียวอิมเดลี่โปรเทควัน
แตนดอร์
อ่ะเกียวมาลงอ่ะมา
ไลท์อะไร
ตั้งใจปิดแล้วดีเกมนี้
ปิดไม่ได้ไม่มีตัวเล่น
มือเหลือเท่าไหร่
ไม่เยอะ
เท่าไหร่ล่ะ
นะครับต่อ
เจ็ด
แค่ดาวหนึ่งอ่ะ
เจ็ดใบ
โนเกียวครับสกิลโซบาร์หนึ่งครับ
ขอ
คอตเตอร์บาร์หนึ่งครับ
เดี๋ยวนะ
อ่ะเปิดการ์ดติดชื่อโนเกียวหนึ่งใบมาแปะไดเมจโซน
เข้าเลยเหรอ
หืม
เข้าเลยเหรอ
มันเอาไม่ได้ แต่ว่าต้องเอา ไม่มี counter blast เล่นนะ คุณต้องเข้าใจด้วย
สวยไง สวยก็ดีแล้วนี่
คนนี้แปะไดเมจครับ
ก็ดีแล้ว
อ่า skill ของ
เอาเน็ตความหนึ่งใบขึ้นมือ
เมสยา
อืม
ขอโซน เอาการ์ดสองใบมาล็อกจาก drop zone นี้
อืม
แล้วก็
อีกใบเป็นแป๊บนึงนะ
มูฟมาแนวหลัง คอแบ็กเซียนยาเคียวครับสกิลคอตเตอร์บัสอ่ะนะ สกิลคอตเตอร์บัสหนึ่งครับ
อีกใบเป็นใบนี้ดีกว่า
แล้วก็หยิบไดเมจโซนหนึ่งใบขึ้นมือ ได้เมจเช็คครับโนทเกอร์
โอเคนะคุณพล
อืม
สกิลโนเกล คอตเตอร์บัสหนึ่งครับ
หมื่นห้าสองคิ
กดไปแล้วโอ้โหกองแปดไดเมจครับเอาไดเมจโซนหนึ่งใบขึ้นมือ
ตีแรงใช้ได้แต่ กันด้วย
หมื่นสามสองคิ
สองหมื่นแปด
สองได้นะ
สองได้มาเลย
ตัวที่เปิดบวกหมื่นนะ
อืม
สองได้
อย่าบอกเลขผิดนะ
เฮ้ยผิดได้ไงสองได้ใช่ไหม
ไม่เอานะ แน่นอนสองได้มาเลือกเลย
เอ่อแป๊บนึงนะ
อ่า มือมีเท่าไหร่
ตามที่เห็นห้าใบ
<laughs> อ่า
คอครับสกิลอัลฟาโซแวนครับสับมือกับไดเมจหนึ่งใบ
ชี้พลังข้างนี้
อ่า
โอเค เอาโนเกลครับโจมตีสองหมื่นเจ็ดไม่พี่หมื่นเจ็ด
เกือบให้แว่นแล้ว สองหมื่นสองคี
สองไลท์ครับ
ผมปล่อยเลย
อ่ะ twin drive
First check Second check โอ้โห
first check ครับคี
ซิงเซเวอร์ไปหมดแล้ว
คี van พลังให้ ไอเอสแองเจลครับ
สองหมื่นสามสามหมื่นสามสี่หมื่นสาม
second check ครับ no trigger ครับ
เอ้ยไม่ สามหมื่นสามเปิดใบเดียว สองคี
โอเค อ่ะจากนั้น skill Vanguard คนนี้ครับ
สามหมื่นแปด
อ่า
อ่ะคิด
ตีเสร็จล็อกครับ
soul blast หนึ่งครับ
จบเพื่อน
เด็กล็อกอีก
ทิ้งมือสองใบทิ้งเป็น Protect กับ
ตามผมนะ
เกเตอร์ครับ
รออ่า
เห็นมือ ด้วยนะ
Superior Ride การ์ดหนึ่งใบจากมือ
คอจีบิว
อ่า
Superior Ride ครับ
อ่า ตี
โอลิเซราฟโนเกลโอเค
นั่นเลย สกิลเอาหนึ่งใบบนมือเข้าโซ่จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตีอะไรนะ
ตีนี่
โอเค
เสร็จครับ
ผมว่าผม
skill ลงสนามครับ soul blast หนึ่งครับ
น่าจะเลือกการชิปเป่ง
search การ์ดติดชื่อโนเกลหนึ่งใบมาแปะ
มือสามไปได้
damage zone ครับ search ครับ โอ้
สองได้
ถ้าเป็นได้
การ์ดตกกันนะ
first check อ่า
โอเค
อ่า
second check
search เป็น
เอาเลยคุณรามินผมจบเสร็จแล้ว
กระดิ่งความสุขครับโนเกล
หืม
อะไรไม่ได้
ทำไม
เมื่อกี้ผมเช็คได้มัน
อ่ะ โอ้ยบอลเอ้ย
<laughs> ครบแล้วสี่ใบ
stand draw
ครบแล้ว
ใช่เหรอวะ
ครบแล้ว หมดแล้วอ่ะ
ไลท์ได้ไหม
จบ turn เอา damage zone หนึ่งใบกลับเข้าใต้กล่องครับ
โอ้โหพลจบแล้วพล
โอเค
จบแล้วดิ
มาผมเอา อันนี้ผม
ใช้ skill
skill
ไปปัดสามพัน
ไม่ได้อ่ะ
เมสยาถอดโซนหนึ่ง
อยู่ที่โทน
สองใบมาล็อก
แล้วก็แถวหน้าปัดหมื่น ตอนนี้หมื่นสองสองหมื่นสอง
สองสอง
ใช่ครับตอนนี้มี dam zone สี่ใบปัดเป็นสองหมื่น
อืม
แล้วก็อ่ะ trigger ตกลูกหนึ่งปัดเป็นสามหมื่น เกมตกอะไรไปนะ
หมื่นห้าสองที
อินเตอร์เซ็ป
อ่ะเออโหลดนั่นแถวหน้านะ
โอเค ล็อกไป
ไม่ไม่ตกทีไปไม่ได้วีแวน
สองหมื่นหนึ่งตี skill ปลดล็อก
อ่ะใช่ครับสองสอง
โอ้โหเครียดเลย
วันนี้โจมตีอ่ารวมไปเป็นอะไรนะมี
สามสาม สองได้นะ
dam zone สองอ่ะ
เมื่อเหลือเท่าไหร่ห้า
วันนี้รวมสามหมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ดเนื่องจากสองใบนี้
นี่ มือผมไม่ซี
มีสี่ ฮิวพลังข้างนี้
สองหมื่นสองหนึ่งใบ van skill มาตีครับ
ดอพลังข้างนี้
soul blast หนึ่งติดชื่อโนเกลสามใบ
ตัว
damage zone stand ข้าง
สามแปดสองคิ
ทำไมมันสามแปดได้วะ
มิดเนาะ
เปิดล็อกหมื่นเช็ค trigger
ใช่อยู่เยอะอยู่
อ่า
อะไรนะผมสองหมื่นสองสามสี่ปิด
ก็เป็นการ
โอเค
ไลท์เช็คครับ no trigger โดด
กันไม่ได้แล้ว
โอเค
แล้วก็นี้ตีสี่หมื่น
กันไม่ได้แล้ว ก็วัดเลย First check
อืม
second
เออ
เฮ้ย
กาแล้วครับ
แตก
เทิร์นเอา damage zone หนึ่งใบกับเข้าใต้กองเอาคนนี้ครับ
จบแล้ว
เรียบร้อย
จบแล้ว
อืมเป็นการต่อสู้ที่ดีนะ
อืม
เป็นการต่อสู้ที่ดี
ใช่เหรอ
ดีดี
ภาวะ
เข้าทางผมเลย
อ่ะจบแล้ว อะไรไม่ได้อ่ะ
โคตรโชคร้ายมึงโชคร้ายมาก
ได้เลย เยสหนึ่งห้าสี่
ต่อไหม
เฮ้ย แปลกๆเว้ย
เนี่ยค่ะเบอร์
เรียบร้อย